สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงตาทุกคนครับ ช่างวิทย์เลิงตาจะมาทำการซ่อมลำโพงตัวนี้ ผู้ใช้บอกว่ามันใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวลองชาร์จไฟครับลองชาร์จไฟ เสียบปลั๊กเลยครับนะเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย มันไม่ชาร์จหรือเปล่า มันใช้งานไม่ได้เพราะแบตมันหมดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่มันต้องแดงๆขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะมันจะมีหูจริงปิงอยู่นี่นี่โอ้นี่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 กระพริบแม่แม่พริบ อ่านะครับเดี๋ยวเราดูก่อน จ่ายไฟมันมันจ่ายได้ไหมจ่ายได้จริงไหมนะครับ เอ่อห้าโวลต์นะครับ มิเตอร์จากพระอาจารย์ทางพนมไพรนู่นแหละ เดี๋ยว ตัวเลขมันใหญ่หน่อยนะครับจะได้ดูง่ายหน่อย ไฟห้าโวลต์นะครับตัวนี้ห้าโวลต์ เห็น สองจุดสอง นะครับ เอาที่ชาร์จก็มีปัญหาด้วย อืมนะครับ หม้อแปลงชาร์จมันนะครับ เดี๋ยวแกะดูที่ชาร์จก่อนนะครับ ถ้า ถ้ามันจะเป็นก็เป็นในที่ชาร์จนี่ด้วยนะครับเพราะว่าที่ชาร์จเนี่ย เอ่อปกติมันจะต้องห้าโวลต์นะครับนะ เพราะเขาสกรีนบอกชัดเจนนะว่าต้องการแรงดันไฟห้าโวลต์นะครับเพื่อที่ไปชาร์จแบต พอดี ตัวนี้มันออกไม่ถึงห้านะครับ ห้า วี นี่เห็นไหม ห้า วี ดี ซี นี่เห็นไหมครับ หนึ่ง เอ ห้า วี ดี ซี หนึ่ง เอ โอเคครับ เอ่อน็อตหัวแฉกอยู่พอได้พอได้ อืม โอ้ที่ชาร์จเป็นแบบนี้เว้ย เอ็นเองเถงอยู่พี่น้องเอ้ย เอ็นเองเถงเลย โอ้สีบวม สีบวมด้วยนะครับ โอ้ยเป็นน้ำมันนี่ละพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำอันนี้แหละ นะครับเพื่อน นี่สีบวมนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีตัวนี้ก่อนให้ภาคจ่ายไฟตัวชาร์จไฟตัวนี้เนี่ย ทำงานได้ก่อนแล้วลองเอาไปชาร์จดูแล้วเครื่องเขาจะเป็นยังไงณปัจจุบันนี้เครื่องมันเปิดไม่ติดแล้วสวิตช์มันก็ on มาตั้งแต่แรกจนถึงเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ลูกค้าเอามาครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับภาคจ่ายไฟตัวนี้สีบวมนะครับมันจะเป็นเหตุผล มันจะเป็นเหตุผล สำคัญของการที่ตัวนี้ จ่ายไฟไม่ได้หรือไม่นะครับ เพราะปกติแล้วมันต้องจ่ายไฟได้ห้าโวลต์นะครับแต่ตัวนี้เห็น สองจุดสอง เห็น C ตัวนี้บวมนะครับ ตัวนี้ C filter นะครับ C filter เอ่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดสิบโวลต์นะครับตัวนี้ หามาใส่หามาใส่ ค่าเดิมมัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด สิบ โวลต์นะครับ นี่โอ้โหสุดยอด นี่ ตัวนี้มันเป็น C filter นะเพื่อนเอ๋ย C filter ทางฝั่งไฟออกนะครับ Switching Power Supply ทำมาตัวเล็กแค่นี้สามารถจ่ายได้แอมป์สองแอมป์ก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าถ้าเป็น หม้อแปลง อี ไอ เนี่ย มันจะต้องใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ สี่เท่าห้าเท่าเลยนะ ความใหญ่โตมโหฬารของเขานะครับ แต่มาเป็น Switching Power Supply ตัวแค่นี้ จ่ายได้แล้วนะครับเพื่อนดูด้วยนะครับเผื่อมันมีจุดแตกหลุดหลวมอะไรต่างๆนะเพื่อนนะ เออสีตัวนี้บวมเนี่ยมีเหตุผลนะครับ บางครั้งบางทีมันก็มาจากในส่วนของวงจรมันหลุดมันหลวมมันผิดพลาดเนี่ยไฟมันออกมาเกินก็บวมได้ รวมไปถึงในส่วนนี้ มันเกิดความร้อนมากมันก็บวมได้เช่นเดียวกันนะครับ เราลองหน่อยนะ พับคีย์ก่อนเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กไฟแล้วก็จะลองวัดไฟดูนะครับ เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย นี่ อีกหน่อยสินค้าจากจีนก็จะเยอะขึ้นนะเพื่อนเอ๋ย เพราะว่ารถไฟที่ รถรถไฟอะไรความเร็วสูงอ่ะ ที่สปป.ลาวเขาวิ่งละ สินค้าอะไรต่างๆก็จะมารวดเร็วขึ้นครับ เราก็จะได้ใช้สินค้าจากเมืองจีนที่ทันสมัยขึ้น แต่ก่อนนี้อาจจะหลายเดือนได้เดินทางมาถึงเราแต่ทีนี้ วันสองวันถึงสุดยอด มันต้องสุดยอดแน่ๆข้างไหลนะครับนี่ก็ ใส่สีแล้วผมจะไปเสียบปลั๊ก อ่ะ ใช่ใช่ใช่นั่นก็ซ่อมครับนั่นก็ซ่อม เอาขึ้นรถเลยครับ ครับผม นักแล้วเนาะไม่ไพ่เปียดสดๆเลย ฮะ แม่นเป็นสั่นละ <laughs> นะครับมาดูนะ ปึ๊บ โอ้ห้าจุดสี่หก คักแล้วค่อยบาทนี่ป้าใจไฟทำงานได้ คักแล้ว สีบวมนะครับคักแล้วนะครับนะเดี๋ยวดูฮะ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเจรจาพาความก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันชาร์จได้จริงหรือเปล่า นะดูนะเพื่อนนะ โอ้นี่ไงโอ้ยติดปั๊ม
Bluetooth mode.
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะไป <laughs> พอดีลูกค้ามาเอางานนะครับเมื่อสักครู่ คุยกันไปแล้วมาอัดต่อนะอัดต่อไหมโอ้ยใช้งานได้แล้วทีนี้ โอ้ยมันเป็นกับที่ชาร์จมันนะ นี่มันเป็นไฟแดงชาร์จแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างแจ็คนี่นะครับนะ ไม่ค่อยโฟกัสด้วยโอ้ยเป็นกับที่ชาร์จเด้อ นี่ถอดนะครับถอดปลั๊กชาร์จแล้ว แบตเตอรี่ก็มีไฟเนี่ยโอ้โหซีบวมนะครับตำแหน่งนี้เพื่อนดูด้วยนะครับในกรณีของ ไอ้แจ็คชาร์จปลั๊กชาร์จมันเนี่ย อะแดปเตอร์ชาร์จเออนะครับนี่ก็ดูด้วย ซี ซี ตัวนี้นะครับ มันไม่โฟกัสนะเดี๋ยวนะ นี่เนาะ นะครับโอเคนะครับพิจารณาด้วยนะครับลูกค้าก็เอามาทั้งตู้ทั้งอะไรเรียบร้อยเลยถ้าไม่เอามาก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะชาร์จได้ไหมยังไงเนี่ยเขาก็เลยเอามาเลยนะครับเพื่อความคักนะครับ นี่ก็ คิดว่าจะเป็นกับตู้ไม่ใช่นะครับก็เป็นกับอะแดปเตอร์ชาร์จผมก็คงจะต้องดูแลรายละเอียดในส่วนของเนี่ยครับ โอ้ยมันไม่โฟกัสเด้อบาทนี่ อ่านะครับ เขาคงจะต้องดูแลรายละเอียดจุดบัตรกี ซึ่งก็มีอนอยนิดนี่ครับเนี่ย ในเดียว นะครับผมก็ นี่ นี่ โอเคนะครับ โอเคเลย
ช่างวิทย์เรามีอะไรเสร็จบ้างครับ
โอ้เสร็จเยอะเลย
เสร็จเยอะเลย
โอเคครับ ในกรณีของอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้นะเพื่อนนะ หากแม้นว่ามันพัง มันควันออกมันเสียไปมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะเอาเป็นพวกอะแดปเตอร์ชาร์จ ห้าโวลต์นั้น มาได้นะครับ เออมาใส่ได้นะครับท่านครับ เดี๋ยวนะครับนะ นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะหาหม้อแปลง ห้าโวลต์นะครับมาใส่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ที่ชาร์จโทรศัพท์ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแอมป์มันต่ำหน่อยมันอาจจะชาร์จได้ช้าหน่อยนะครับเพื่อนนะ นะครับแต่ตัวนี้เขาบอกว่ามันจ่ายได้แอมป์หนึ่งอะไรเนี่ยครับ ตัวของโทรศัพท์ก็น่าจะแอมป์หนึ่งเหมือนกันนะเนาะ โดยการ เนี่ยต่อสายตัวนี้เข้าไปแต่ว่าแจ็คตัวนี้สำคัญนะ เพื่อนจะหายากหน่อยนะครับ อืมแต่ก็หาได้คือเก่าละพูดถึงนะครับ พวกนี้มันสามารถทดแทนกันได้เยอะอยู่นะครับ หากแม้นมันซ่อมไม่ได้แต่ในกรณีนี้ซีมันบวมเนี่ยมันง่ายอยู่นะครับอาการนี้ง่ายอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นพวก ไอ ซี พวกนี้มันก็คงจะไม่ไหว เนื่องจากว่าราคามันค่อนข้างถูกแล้วไปหาอะไรพวกนี้มัน มันหายากเพราะมันถูกนี่แหละ ถ้ามันแพงเนี่ยร้านค้าเขาคงเอามาแต่นี่มันถูกมันมีใครเอามา ส่วนมากก็เลยจะเป็นการเปลี่ยนหมดทั้ง อะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ ประมาณนั้นนะเพื่อนนะ เล่าให้ฟัง หลายๆคนก็รู้แล้วเผื่อผู้ยังไม่รู้โอเคครับ จะได้พัฒนาทางด้านช่าง Electronic ต่อไปได้ รู้แล้วก็เพิ่มเติมไป แค่นั้นเองนะครับ ผมก็คงจะต้องดำเนินการ ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปลองชาร์จดูนั่นแหละเดี๋ยวเผื่อ เขามาเอานะครับนี่ก็เพื่อนมาก็หลายคนแล้วเนี่ยโอ้ยนะครับ อัดไปก็วิดีโออะไรไว้นะครับเนื่องจากว่าก็เพื่อนมาเยอะ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับภายในนะครับเพื่อนครับ โอ้สุดยอดมากเลย แกะออกมาล้างสวิตช์หน่อยนะครับสวิตช์มีฝุ่นก็ล้างๆหน่อยไหนๆก็มาแล้วทำความสะอาดให้หน่อยนะครับ เออเปลี่ยนใหม่ก็ได้ล้างเอาปัดฝุ่นก็พอนะครับตัวนี้ สบายๆนะครับสบายๆนี่ก็ชาร์จได้แล้วแดงจืดคืนอยู่เลยนะ <laughs> แค่ไหลนะครับ
U S B driver mode.
หมู่เว้า มา ก็เลยว่าคำว่าหากมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู้ สู้บ่ได้
ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ชาร์จได้เปิดได้ปิดได้เปิดได้นะครับเล่นได้ก็โอเคนะครับนะ
Bluetooth mode.
ก็ล้างทำความสะอาดปัดฝุ่นเล็กน้อย ก็พอนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับนะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปดีกว่า เนาะ
U S B driver mode.
เจอกันคลิปหน้านะครับ
หมู่เว้า มา
สวัสดีครับ
ก็เลยว่า